พี่น้องเอ้ย บิ๊กซีราชดำริแตกอีกแล้วพี่น้อง กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ่าวจุนก็อยู่ที่บิ๊กซีราชดำริเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจุนมาถ่ายบรรยากาศล่าสุดให้ท่านผู้ชมรับชมได้พี่น้องเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3เนาะของวันที่ 11 พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะปี 2566 เด้อนี่เนาะพี่น้องนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเพิ่นก็สิซื้อของแล้วก็แพ็คกันตรงนี้เลยเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในเลยเนาะพี่น้องโอ้ my god พี่น้องนี่เนาะเต็มคาราเบลอันนี้คือบ่ได้ว่าเล่นๆเด้อพี่น้องจริงจังได้เด้ <laughs> นี่เนาะบิ๊กซีราชดำริล่าสุด 11 พฤศจิกายนเนาะพี่น้องอันนี้มีแต่ชาวต่างชาติทางนั้นเลยเนาะเห็นบ่ไปบ่เป็นเลยเนาะคนและรถเข็นรถเข็นเบิ่งนะพี่น้องไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งมุมสูงก่อนสักนิดหนึ่งแล้วค่อยลงมาเดินข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวสิลงให้ชมตอนเย็นเลยพี่น้องเอ้ยเต็มคาราเบลจริงๆมื้อนี้หลายกว่าทุกรอบที่บ่าวจุนมาเลย <laughs> ลองเสียงไปนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปชมข้างล่างเนาะเพราะว่าข้างบนนี่เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะเพิ่นบ่ค่อยขึ้นมาซื้อกันหลายข้างบนเพิ่นสิมาซื้อกันแต่โซนอาหารของแห้งเป็นอาหารไทยผลไม้ไทยยอมรับว่ามื้อนี้วันที่ 11 พฤศจิกายนเนาะเพราะว่าตรงกับวันเสาร์เนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าเพิ่นก็เลยแบบมาซื้อกันหลายเนาะตรงกับวันหยุดอันนี้จะเป็นชั้น 2เนาะพี่น้องเอ้ยชั้นยังล่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้สิเป็นชั้น 2เนาะเดี๋ยวมาเดินฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย ພຸ້ນเนาะ แบบพนักงานแบบวางของนำแทบบ่ทันเลย คือวางของกันแบบแทบบ่ทันจริงๆ นะพี่น้อง <laughs> พนักงานสาขานี่เหนื่อยแน่เลย เพราะว่าขายดีเกิน <laughs> แบบซื้อกันคนละรถเข็นสองรถเข็นเลย โซนฝั่งนี้สิเป็นโซนผลไม้ เบิ่งแหน่พี่น้อง ได้จั่งเอากลับได้เนาะ โซนนี้จะเป็นโซนผลไม้แห้งเนาะ เป็นอาหารแห้ง ส่วนหลายเฮาสังเกตเห็นเพิ่นมาซื้อกันหลายนี่ก็จะเป็น ส่วนหลายสิเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเนาะพี่น้อง โอ้ อันนี้เป็นมะม่วงเนาะ มะม่วงแห้ง มะม่วงอบแห้ง 590 กว่าบาท พนักงานก็หลายเนาะ คนมาซื้อก็หลาย จัดนำกันแทบบ่ทันเลย โอ้ มีทดลองชิมฟรีด้วย เดี๋ยวเราไปโซนนี้ดีกว่า โซนนั้นติดเกิน คือแต่ละโซนนี่ แต่ว่าเฮาสังเกตเห็นโซนฝั่งเป็นของแห้งสิหลายกว่ากันเนาะ เพิ่นมาซื้อ โอ้ my god นี่ๆ พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแบบ นี่เห็นบ่ บิ๊กซียังมีความเป็นไทย <laughs> เต็มเลยพี่น้องเอ้ย รถเข็นรถเข็นรถเข็น มีแตกต่างจากบิ๊กซีอื่นก็คือบิ๊กซีนี่แหละเพราะว่าเพิ่นมีแบบ บริการชิมฟรีเนาะ ให้ลูกค้าชิมก่อนซื้อไปพี่น้องเดี๋ยวบางจุนจะพาออกเนาะถ่ายบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อถ่ายสักนิดหนึ่ง 4-5 นาที
辣的
เพราะว่า ตรงจุดนี้คือมีแต่แบบว่า ต่างชาติเนาะเพิ่นก็เลยแบบให้ซิมฟรีเนาะ ถ้าเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็คือแบบซื้อเหมา หลายเลยเนาะเป็นรถเข็นเลย วันนี้บ่าวคำจุนมาบ่าย 3เนาะพี่น้อง11พฤศจิกายน มาเวลานี่หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผู้ใดอยากจะมาซื้อแบบหลีกเลี่ยงแบบคนบ่หลายก็แนะนำให้มาประมาณช่วงกลางวันเนาะช่วงประมาณ 11 โมง 12 โมงนี่พอดีเลย แต่ว่ามาช่วงบ่าย 3ลงมาแล้วสิเป็นภาพแบบนี้เลยเนาะ คือหลายหั่นนะ <laughs> ไปเดี๋ยวออกก่อนพี่น้อง อันนี้ทางออกไปเชื่อมต่อกับสกายวอล์กเลยเนาะเดินไปยัง ห้าง เซ็นทรัลเวิลด์ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เต็มคาราเบลครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลายแฮงอีหลีพี่น้อง คือเฮามามื้อแต่ละรอบบ่หลายปานนี้เนาะ รอบนี้คือแบบว่า หนักสุดเลย อาหารไทยดังไกลทั่วโลกจริงๆเด้อพี่น้อง นี่เนาะออกมาก็สิเป็นทางเซ็นทรัลเวิลด์เลย เด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้บ่าวคำจุ่นกะสิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ อัปเดต 11 พฤศจิกายน ปี 2566 เนาะ บิ๊กซีราชดำริ เวลา 15 นาฬิกา 00 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ สุดครึกครื้นเนาะ มีแต่ชาวต่างชาติเข้ามาซื้อสินค้าไทยเนาะพี่น้อง แน่นบิ๊กซีเลย บิ๊กซีนี่แตกต่างจากบิ๊กซีอื่นนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้บริการซิมฟรี ซิมก่อนซื้อ <laughs> จั่งใดก็ขอแรงเชียร์แรงใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อ ก็สบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อ